ชุดนี้เป็นการแยกตัวประกอบของพหุนามชุดที่ 6 เป็นการจัดเป็น 2 วงเล็บ พหุนามอยู่ในรูป ax กำลัง2บวก bx บวก c ในเงื่อนไขที่ a ไม่เท่ากับ 1 แต่เป็นส่วนที่เป็นแบบฝึกหัด เชิญเลยครับ มาต่อแบบฝึกหัดครับ ข้อที่ 5 พจน์หน้าเป็น 10 พจน์หลังเป็นลบ12 พจน์หน้าเป็น 10 แยกตัวประกอบได้เป็นอะไรบ้าง ได้เป็น 5 2 2 5 พจน์ท้ายเป็นลบ12นะครับลบ3จริงๆแล้วยังมีมากกว่านี้นะครับ อย่างเช่น 10 อาจจะมี 1 กับ 10นะครับ แล้วก็ 10 กับ 1 ลบ12 เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นลบ6 2 6 กับลบ2นะครับ เราเลือกตัวเลขให้เหมาะสม จะทำให้พบคำตอบไป ต่อไปไปตรวจสอบความเป็นพจน์กลางใกล้คูณใกล้ได้ลบ6ไกลคูณไกลได้บวก20รวมกันได้บวก14ใกล้คูณใกล้ได้ลบ15ไกลคูณไกลได้บวก8รวมกันได้ลบ7ใกล้คูณใกล้ได้6ไกลคูณไกลได้ลบ20บวกกันได้ลบ14ใกล้คูณใกล้ได้8ใกล้คูณใกล้ได้15ไกลคูณไกลได้ลบ8รวมกันได้7พจน์กลางเราเป็นบวก7เพราะฉะนั้น 10 x กำลัง2บวก 7x ลบ12แยกตัวประกอบได้เป็น 2x บวก3 5x ลบ4 แบบฝึกหัดข้อที่6พจน์หน้าเป็น5พจน์สุดท้ายเป็น28นะครับ5เป็นจำนวนเฉพาะ ง่ายขึ้นไปนิดนึง แยกตัวประกอบได้คู่เดียว ลบ28แยกตัวประกอบได้เป็นลบ7กับ4จริงๆยังมีมากกว่านี้นะครับ โดยเฉพาะตัวนี้นะครับ อาจจะมี2กับ14นะครับ อีก2คู่นะครับ ตรวจสอบความเป็นพจน์กลาง ข้อแรกได้ลบ7ไกลคูณไกลได้บวก20รวมกันได้13ชุดที่2ใกล้คูณใกล้ได้ลบ35ไกลคูณไกลได้บวก4เหลือลบ31ใกล้คูณใกล้ได้7ไกลคูณไกลได้ลบ20รวมกันได้ลบ13ใกล้คูณใกล้ได้35ไกลคูณไกลได้ลบ4รวมกันได้ลบ31ของเราเป็นลบ13ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ตรงนี้ดังนั้น 5x กำลังสองลบ 13x ลบ28แยกตัวประกอบได้เป็น 5x บวก7แล้วก็ x ลบด้วย4ครับ แบบฝึกหัดข้อที่7ครับ พจน์หน้าเป็น18พจน์ท้ายเป็นบวก5นะครับพจน์หลังยังเป็นจำนวนเฉพาะ แต่พจน์กลางเป็นลบแสดงว่าชุดที่มาคูณ เพื่อให้ได้พจน์ท้ายต้องเป็นลบทั้งคู่นะครับ18เลือกอะไรดี 9 2 2 9 6 3 3 6พจน์ท้ายเลือก ตรวจสอบความเป็นพจน์กลางชุดแรกลบ10ลบ9ได้ลบ19ลบ45ลบ2ลบ47ลบ15ลบ6รวมกันได้ลบ21ลบ30ครับลบ3ของเราเป็นลบ21ดังนั้น 18x กำลังสองลบ 21x บวก5แยกตัวประกอบได้เป็น 6x ลบ5 3x ลบ1ครับ ข้อที่8ครับ พจน์หน้าเป็น6พจน์หลังเป็น6ตรงกลางเป็นลบ แสดงว่าชุดที่ได้พจน์ท้ายต้องเป็นลบทั้งคู่เลือกอะไรดีเลือกลบ2ลบ3ตรวจสอบความเป็นพจน์กลางครับก้อนแรกลบ2ลบ18ลบ20ลบ12ลบ3ลบ15ลบ4ลบ9ลบ6 ลบ6ลบ4ลบ9เป็นลบ13ลบ6กับลบ6เป็นลบ12ของเรามีลบ13ก้อนไหนใช้ได้ไม่ได้ ดังนั้น 6x กำลัง2ลบ 13x บวก6แยกตัวประกอบได้เป็น 3x ลบ2คูณด้วย 2x ลบ3ครับ แบบฝึกหัดข้อที่9ครับ พจน์หน้าเป็น8พจน์หลังเป็น21 8เราแยกตัวประกอบเป็นอะไรได้บ้าง8 1 1 8 2 4 4 2พจน์ท้ายนะครับเป็น21ตรงนี้เป็นบวกตรงนี้เป็นบวกทุกจำนวนเป็นบวกหมดนะครับ ตรวจสอบความเป็นพจน์กลาง ใกล้คูณใกล้ ได้7ไกลคูณไกลได้24รวมกันได้31ชุดที่2ใกล้คูณใกล้ได้56ไกลคูณไกลได้3รวมกันได้59ใกล้คูณใกล้ชุดต่อไปเป็น12ไกลคูณไกลเป็น14รวมกันได้26ชุดต่อไปใกล้คูณใกล้ได้6ไกลคูณไกลได้28รวมกันได้34ของเราเป็น34นะครับ เพราะฉะนั้น 8x กำลัง2บวก 34x บวก 21 แยกตัวประกอบได้เป็น 4x บวก3 2x บวก7ครับ ข้อที่10ครับ พจน์หน้าเป็น9พจน์หลังเป็นลบ8เพราะฉะนั้นชุดหลังคูณกันได้ต้องได้เป็นลบนะครับ9เราได้อะไรบ้างแยกตัวประกอบเป็น9 1 1 9 3 3 พจน์ท้ายคูณก็ได้ลบ8ลบ8กับ1ลบ8กับ1 1กับลบ8 1กับลบ8ความจริงมีมากกว่านี้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกตัวเลขสำคัญ นะครับ ตรวจสอบ ความเป็นพจน์กลาง ชุดแรกใกล้คูณใกล้ได้ลบ8บวก9ได้1ใกล้คูณใกล้ ลบ72ไกลคูณไกลได้ บวก1ลบ71ชุดต่อไป ใกล้คูณใกล้ได้3ไกลคูณไกลได้ลบ24รวมกันได้ลบ21ชุดต่อไปใกล้คูณใกล้ได้3พอชุดนี้มันซ้ำ นะครับชุดนี้ เปลี่ยนเป็นก้อนอื่นอะไรดี4กับ ใกล้คูณใกล้ได้12ไกลคูณไกลได้ลบ6รวมกันได้6ของเราเป็นลบ21เพราะฉะนั้น 9x กำลังสองลบ 21x ลบ8แยกตัวประกอบได้เป็น 3x บวก1คูณกับ 3x ลบ8ครับ ข้อที่11ครับ ผลแรกเป็น6ผลสุดท้ายเป็นลบ4เพราะฉะนั้นชุดหลังต้องเป็นบวกตัวลบตัวหนึ่ง นะครับ6เราเลือกอะไรดี2 3 3 2 1 6 6 1พจน์ท้าย2ลบ2ตรวจสอบความเป็นพจน์กลางใกล้คูณใกล้ ก้อนแรกได้6ไกลคูณไกลได้ลบ4รวมกันได้2ใกล้คูณใกล้ได้4ไกลคูณไกลได้ลบ6รวมกันได้ลบ2 ใกล้คูณใกล้ได้ลบ6ไกลคูณไกลได้4รวมกันได้ลบ2ใกล้คูณใกล้ได้1ไกลคูณไกลได้ลบ24ของเราเป็นลบ23นะครับ เพราะฉะนั้น 6x กำลัง2ลบ 23x ลบ4แยกตัวประกอบได้เป็น 6x บวก1กับ x ลบ4ครับ ข้อที่12ครับ พจน์หน้าเป็น6พจน์หลังเป็นลบ6เลือกใช้อะไรดี พจน์หน้าเป็น6 2 3พจน์ท้ายต้องเป็นบวกตัวลบตัวหนึ่งลบ6 2ลบ3ลบ2กับ3 2ลบ3ลบ2กับ3ตรวจสอบความเป็นพจน์กลางก็แรก ใกล้คูณใกล้ได้6ไกลคูณไกลได้ลบ6เพราะนั้นพจน์กลางเท่ากับ0ก้อนต่อไปใกล้คูณใกล้ได้ลบ6ไกลคูณไกลได้6พจน์กลางได้0ต่อไปใกล้คูณใกล้ได้4ไกลคูณไกลได้ลบ9รวมกันได้ลบ5ใกล้คูณใกล้ได้ลบ4ไกลคูณไกลได้9รวมกันได้5ของเราเป็น5นะครับ เพราะฉะนั้น 6x กำลัง2บวก 5x ลบ6แยกตัวประกอบได้เป็น 3x ลบ2กับ 2x บวก3ครับ ข้อที่ 13 ครับ พจน์หน้าเป็น 12 พจน์หลังเป็นลบ2พจน์หลังต้องเป็นลบตัวบวกตัวนะครับ 12 เราแยกอะไรไปได้บ้าง 4 3 3 4 จริงๆยังมีมากกว่านี้อีกนะครับ อาจจะเป็น 6 2 แล้วก็ 1 กับ 12 ก็ได้ นะครับ พจน์ท้ายเป็นอะไรดีพจน์ท้ายลบ1กับ2 1กับลบ2ลบ1กับ2 1กับลบ2ตรวจสอบความเป็นพจน์กลางใกล้คูณใกล้ได้ลบ3ไกลคูณไกลได้ บวก8รวมกันได้5ใกล้คูณใกล้ได้3ไกลคูณไกลได้ลบ8รวมก็ได้ลบ5ใกล้คูณใกล้ได้ลบ4ไกลคูณไกลได้6รวมกันได้2ใกล้คูณใกล้ได้4ไกลคูณไกลได้ลบ6รวมกันได้ลบ2ของเราเป็นลบ2เพราะฉะนั้น 12x กำลัง2ลบ 2x ลบ2แยกตัวประกอบได้เป็น 3x บวก1แล้วก็ 4x ลบ2ข้อที่ 14 ครับ พจน์หน้าเป็น 9 พจน์หลังเป็นบวก 25 พจน์กลางเป็นลบ เพราะฉะนั้นพจน์ท้ายต้องเป็นลบทั้งคู่นะครับ 9 เราแยกได้เป็นอะไร 9 1 1 9 3 3 3 3พจน์ท้าย บวก 25 เป็นลบทั้งคู่ ตรวจสอบความเป็นพจน์กลาง ข้อแรกได้ลบ5 ไกลคูณไกลได้ลบ45รวมกันได้ลบ50ใกล้คูณใกล้ได้ลบ9ไกลคูณไกลได้ลบ25ได้ลบ34ใกล้คูณใกล้ได้ลบ15ไกลคูณไกลก็ได้ลบ15รวมกันได้ลบ30ใกล้คูณใกล้ได้ลบ3ไกลคูณไกลได้ลบ75รวมกันได้ลบ78พจน์กลางเราเป็นลบ30นะครับ เพราะฉะนั้น 9x กำลัง2ลบ 30x บวก25แยกตัวประกอบได้เป็น 3x ลบ5คูณด้วย 3x ลบ5หรือเขียนใหม่ได้เป็น ข้อที่15ครับ พจน์หน้าเป็น6พจน์หลังเป็นลบ6นะครับต้องเป็นลบตัวบวกตัวนะครับพจน์หลัง ความเป็นพจน์หน้า6 1 1 6 2 3 3 2พจน์หลังครับ6 6ลบ1 6ลบ1 3ลบ2 2ลบ3ตรวจสอบความเป็นพจน์กลาง ก้อนแรกใกล้คูณใกล้ได้6ไกลคูณไกลได้ลบ6รวมกันได้0ใกล้คูณใกล้ได้36ไกลคูณไกลได้ลบ1รวมกันได้35ใกล้คูณใกล้ได้9ไกลคูณไกลได้ลบ4รวมกันได้5ใกล้คูณใกล้ได้4ไกลคูณไกลได้ลบ9รวมกันได้ลบ5พจน์กลางเราเป็นลบ5 6x กำลังสอง ลบ 5x ลบ 6 แยกตัวประกอบได้เป็น 3x ลบ 2 2x ลบ 3 ครับ ท้ายคลิปครับ อยากให้เด็กๆทุกคนหันมาสนใจเรียนคณิตศาสตร์กันมากขึ้น เนื่องจากคณิตศาสตร์เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราตั้งแต่เกิดจนตาย ตั้งแต่เช้าจนเย็น ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุข และสนุกในการเรียนคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ขาดไม่ได้ เจอกันในคลิปต่อไปครับ